สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผม เจ้าของช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับผม ห่างหายกันไปสองเดือนสามเดือนครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปประมาณสองเดือนแล้วครับผมสองเดือนกว่าครับ ทางช่อง YouTube นะครับผม ก็ไม่ได้เข้าไปดูหลังบ้านเลยครับผม ก็ขอบคุณครับผม เอฟ ซี ครับที่ยังคงอยู่ครับผม ที่ยังคงอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนครับผม ไม่เคยหนีห่าง หายกันไปไหนครับผม ก็ ที่ห่างหายก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็มีปัญหา ทางด้านครอบครัวนิดหน่อยครับผม ก็ได้แอบหนีมาเล่น ทางด้าน TikTok ครับ อยู่สักพักนึงครับผม ก็มี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ครับ ได้ตามมาทักมาทายเพิ่มอีกครับผม มาถามมาไถ่ว่าอาจารย์หนุ่มหายไปไหนครับผม ไม่ได้ไปไหนแล้วครับผม ก็ จะกลับมา จะกลับมาลงมาอัปเดตในช่อง ทางของ YouTube เหมือนเดิมครับผม ก็สบายใจขึ้นเยอะแล้วครับผม ทีมงานก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ ทีมงานก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมครับผม ยังอยู่ครบครับก็เดี๋ยวออก กันเหมือนเดิมแล้วครับผม ใช้ชีวิตปกติครับ ก็ คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ยังคอยให้กำลังใจอาจารย์หนุ่มอยู่ตลอดครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้ กับผม อยู่เรื่อยๆครับผม ไม่เคยทอดทิ้งกันครับ ก็จะทำคลิป ต่อไปครับผม ก็จะไม่เลิกล้มครับ ชีวิตก็ ทำงานปกติครับผม ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็มีปัญหาทางด้านครอบครัวนิดหน่อยครับผม ก็แม่บ้านไม่อยู่ครับผม แม่บ้านไม่อยู่ก็ต้องบริหารงานเองครับผม มีร้านค้าอยู่ครับ มีร้านค้าอยู่ แล้วก็อาจารย์หนุ่มก็ขายลอตเตอรี่ไปด้วยครับ อยู่ที่ห้างครับผม แมคโครเพชรบูรณ์เรานี่แหละครับผม ก็ขายมา สิบกว่าปีแล้วครับ ก็มีแม่บ้านช่วยเหลือมาตลอดครับผม ก็ แม่บ้านได้ไปไปทำงานครับ ไปทำงานครับ ไปทำงานก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยครับผม ก็โทรไปก็ ก็จะรำคาญเรานิดหน่อยครับผม ก็เลยไม่อยากโทรไปครับผม ส่วนตัวแกเองแกก็ไม่โทรมาครับผม แต่โทรมาหาลูกครับ โทรมาหาลูก ก็เลย ใหม่ๆก็คิดพอสมควรครับผม ยอมรับครับผม ก็อยู่ด้วยกันมานานครับผม เกือบยี่สิบปีครับ ก็ยอมรับครับว่าเอ่อ คิดมากครับผม ก็เลยห่างหายจากช่อง YouTube เอ่อมาครับผม ก็กลัวทำคลิปทำอะไรไปแล้วมัน มันไม่สบายใจครับ ก็เลยผ่านระยะเวลาที่ย่ำแย่มาก็เดือนกว่าแล้วครับผม เดือนกว่าแล้วครับก็พอจะมีสติกลับคืนมาได้เยอะครับผม ก็คิดแค่ว่า เอ่อถ้า ถ้า ยังมีเวรมีกรรมต่อกันแล้วครับผมก็คงจะกลับมาครับผม แต่ถ้าหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วครับผมก็ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมกันแล้วกันครับ คนเราครับผมชีวิตคู่ครับเป็นอย่างนี้แหละครับผม อาจารย์หลายท่านก็น่าจะ พบเจอครับผมอุปสรรคต่างๆนานาครับ ก็ ก็กลับไปดูหลังบ้านช่อง YouTube ครับผมก็เลยเห็น เอฟ ซี ยังไม่หายไปไหนครับผมยังเหลือครบ หนึ่งปีครับที่ทำช่องมาครับผมก็มีสาระเก็บสาระนิดหน่อยครับผม เก็บสาระนิดหน่อยความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมที่ ได้นำมาถ่ายทอดครับผมจากประสบการณ์จริงๆครับของการเล่นนกต่อนกเรานี่แหละครับผม ถูกหวยครับผมเมื่อวานครับผมหวยออกครับผม ซื้อไปสี่ห้าใบครับผมซื้อเลขรถบ้างเลข อันนี้ก็ย่างสี่สิบเก้าแล้วครับผมอาจารย์ทุกท่านอาจารย์หนุ่มครับผม มาถูกตัวหน้านี่ครับผมได้สี่พันครับผม นี่ครับ ก็จะกลับหน้ากลับหลังหน่อยนะครับผมกล้องหน้าครับ ครับซื้อไว้ครับผมยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเลยครับผม ก็สบายจิตใจดีแล้วครับนี่ก็ แวะตัดใบแก้วมาครับผม ก็คงใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วครับอาจารย์ทุกท่านครับก็อาจารย์หนุ่มครับผม ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามครับผมที่ยังคงอยู่ครับผม อาจารย์อาจารย์หนุ่มก็ ขอขอบคุณครับต่อไปก็จะตั้งสติใหม่ครับผม งานการก็เข้าที่หมดแล้วครับผมทำคนเดียวก็ บริหารได้ครับผม บริหารเข้าที่แล้วครับ เคลียร์ปัญหาทุกอย่างหมดแล้วครับผม ร้านก็นิ่งดีครับผมก็ ใช้ชีวิตปกติวันหยุดก็จะออกต่อนกครับทีมงานก็ยังอยู่ครับยัง ยังรอคอยการกลับมาอยู่ครับผมก็เหงากันไปพอสมควรครับผมในระยะ สองสาม เดือน คนที่รักเราก็ยังมีอีกเยอะครับผม คนที่เกลียดก็มีคนที่รักก็มีครับโลกใบนี้ครับผม เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันหยุดครับก็จะหยุดอยู่บ้านนี่แหละครับเดี๋ยวนกออกแดดแดดสักหน่อยครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับผม ขอบคุณเอ่อ ช่องนกเขาต่างๆครับที่ ให้กำลังแรงใจครับอันนี้ก็ขอบคุณครับผมอาจารย์โกลันนิมิตบุญปล่อยครับผม ช่องอีสานเลือดร้อยนะครับ วันนั้นแกเอาเอาเสื้อมาครับช่วยช่วยการจัดงาน เพชรบูรณ์ครั้งที่หกครับเมื่อเดือนที่แล้วครับผม ก็เลยไม่ได้จับฉลากครับอาจารย์หนุ่มจะเอาครับผมเอามาใส่ครับผม รักและเคารพครับ อาจารย์อาจารย์รันพิษณุโลกครับผมวัดโบสถ์ครับ วันนั้นก็ ให้อาจารย์ทำการแข่งขันต่อนกเขาครับของอาจารย์หนุ่มครับครั้งที่หกเพชรบูรณ์ครับผม ลง ลง YouTube ครับผมไปติดตามได้นะครับผมไปดูบรรยากาศได้ครับ ช่องอีสานเลือดร้อยครับโกลันครับผมก็เป็น เป็นเพื่อนครับเป็นพี่เป็นน้องครับอาจารย์โกลันนี่ครับที่รักเคารพ ท่านอีกท่านหนึ่งครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอาจารย์หนุ่มต้องรอลาไปก่อนครับผมวันนี้ก็วันหยุดครับนกออกแดงครับผม สวัสดีครับ